สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปลงดันจูบิลอสนะครับลงยังไงให้ผ่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับไปดู mechanic กันว่าบอสเนี่ยมันทำอะไรกับเราบ้างนะครับแล้วเราจะต้องทำอะไรกับบอสเพื่อให้ผ่านบ้าง แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะยังไม่ได้พูดนะครับว่าเฮ้ยแต่ละ rune เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แต่ว่าเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่า rune เนี่ยมันคืออะไรนะครับระบบ rune นะครับมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะครับผม rune แบบ passive rune แบบ active นะครับผมแล้วก็ rune เฉพาะอาชีพ rune แบบ passive นะครับก็จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตัว sup ตัว damage นะครับตัวแท้งนะครับก็มี rune เด้งเลือดนะครับ rune ASPD rune คีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า rune ที่จะทำให้เราอึดขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ rune active นะครับที่เรากดแล้วเนี่ยจะได้ status นะครับหรือว่ากดแล้วจะโจมตีคู่ต่อสู้ กดแล้วจะทำให้ศัตรูติดแข็งแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ rune อาชีพนะครับที่เสริมความสามารถต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกอีกคลิปหนึ่งนะครับหรือว่าใครอยากจะดู passive นะครับก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับที่ผมขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับลิงก์เนี่ยอยู่ด้านบนขวาเลย แต่ว่าในบางอาชีพนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอนั้น เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับเรื่อง rune นะครับ rune เนี่ยก็จะสามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าใครที่จะอัพเวลได้เนี่ยครับก็ต้องมีหิน rune เยอะๆนะครับพออัพไปแล้วเนี่ยความเก่งของ skill นะครับหรือว่าความสามารถนั้นๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับโอเค เราไปดูดันจูบิลอสกันเลยนะครับเรามาพูดถึงอาชีพที่จำเป็นก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอาจจะมี 2 อาชีพที่อยากจะให้ fix เลยนั่นก็คือ Priest แล้วก็ Wizard นะครับส่วน 3 อาชีพเนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมี Priest กับ Wizard นะครับมี Priest เพื่อ support นะครับมี Wizard เพื่อเคลียร์พวก monster ที่ออกมา ซึ่งมันจะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเค ก็ประมาณนี้หลังจากที่เราลงไปแล้วนะครับ ก็จะมีบอสอยู่ตรงกลางนะครับ เรามาดูรายละเอียดก่อนบอสเนี่ยจะมีเลือดเห็นไหมครับ มีสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็คือโล่ที่บอสเนี่ยจะ absorb damage เรา เราจะต้องตีนะครับสีเหลืองเนี่ยให้หมดก่อน เราถึงจะตีบอสเข้านั่นเองนะครับมาดูพร้อมกันนะครับ ในจังหวะนี้นะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า damage มันอาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับสีเหลืองๆนะครับเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองนี่ครับพอบอสนะครับเกาะหมดแล้วนะครับบอสเนี่ยจะไม่โจมตีเรานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะสามารถเร่งคะแนนแล้วก็ตีบอสนะครับให้เลือดลดได้นั่นเองนะครับพอเราตีไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ phase ต่อไปนั่นเองนะครับก็จะมี monster ออกมานะครับตีเรานะครับเราก็จะต้องเคลียร์ monster ให้หมดต้องบอกว่า monster เนี่ยมันตีแรงมาก ผมก็เลยอยากจะให้เอา Wizard มาไว้นะครับใช้ skill หมู่ Meteor Gravity เอ่ยเพื่อที่จะได้เคลียร์มอนเร็วๆนั่นเองนะครับลืมบอกไป dungeon นี้นะครับเราจะสามารถลงได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเคลียร์มอนให้ไวนะครับตีโล่ให้แตกเร็วๆนะครับซึ่งในการลงดันเนี่ยมันก็มีเวลาจำกัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับ fix นะครับปาร์ตี้ในการลงนะครับหาคนที่เล่นมือนะครับเป็นงานพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคะแนนของคุณด้วยนะครับโอเค พอเคลียร์บอสเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถตีบอสต่อได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ phase ต่อไป ตรงเนี้ยเนี่ยก็ให้เราเก็บคะแนนนะครับโอเคผมตีบอสไปเรื่อยๆจนเข้า phase ต่อไปแล้วนะครับผมตอนนี้ความยากเป็นระดับ2แล้วนะครับสังเกตได้ว่านะครับมีลมพัดตัวละครเนี่ยให้ปลิวอยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกดเดินด้วยห้าม auto เลยนะครับถ้า auto แล้วนะครับแล้วตัวเราเนี่ยมันถอยไปโดนไฟคือเราตายเลยนะครับถ้าหากว่าภายในทีมตายหมดนะครับ dungeon เนี่ยจะจบทันทีเลยนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเกราะจะหมดนะครับลมเนี่ยก็จะหยุดพัดนั่นเองนะครับแต่ว่าในระดับที่2เนี่ยครับความยากเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะมี skill ในการโจมตีเนี่ยครับที่ไม่เหมือนกับรอบแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใน phase ที่2นะครับผมจะมี Wind Ghost ออกมานะครับตัวนี้เนี่ยจะร่าย fear นะครับเป็น3ตัวเลยเราจะต้องหันหลังให้กับ เจ้าตัว Wind Ghost นะครับไม่อย่างนั้นเราจะติด fear นะครับแบบนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราติด fear แล้วมันจะมีโอกาสติดเรื่อยๆถ้าหากว่าเราอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมฮะมันติดเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับไม่อยากโดน fear ให้หันหลังให้ตอนที่มันร่าย skill แบบนี้นะครับมันก็จะไม่ติด fear นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งวิธีในการสู้กับ Wind Ghost นะครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเคลียร์ลูกน้องให้หมดนะครับเราถึงจะตีบอสได้นะครับโอเคครับใน phase ต่อไปนะครับเราจะต้องตีบอสจนเกราะแตกนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันมีหินออกมาตรงนี้นะครับแล้วคำเตือนตรงกลางมันขึ้นว่าให้เราไปหลบหลังหินนะครับถ้าเราไม่หลบหลังหินตอนที่คำเตือนขึ้นนะครับเราตายแน่ๆเลยครับถ้าหากว่าเราเลือดไม่ได้เยอะพอนะครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับอันนี้ผมลอง test ดูนะครับแล้วหลังจากที่ก้อนหินลงมาอีกนะครับแล้วพอบอสมันจะทุบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลองไปหลบที่หลังก้อนหินนะครับมันก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับบอสเตือนแล้วนะครับเดี๋ยวบอสจะทุบนะครับพอเราหลบหลังหินแบบนี้นะครับหินจะหายไปนะครับจะไม่ตายนั่นเองนะครับเลือดเราจะไม่หมดนะประมาณนี้นะครับต้องหลบหลังหินด้วยแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไม่สามารถไปเกินมากกว่าชั้น2ได้นะครับเพราะว่าดันเนี้ยมันเก่งมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ผมคิดว่าคนทั่วไปนะครับก็อาจจะอยู่ประมาณชั้น1ถึงชั้น3นะครับสุลต่านอาจจะไปชั้น5ได้นะฮะ mechanic มันก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องเรียนรู้กันไปพอเราครบ10นาทีแล้วนะครับ dungeon เนี่ยก็จะจบเลยนะครับจะได้ทั้งแบบจิ๊กซอว์นะครับผมแล้วก็ที่แบบเป็นอันเลยนะครับผมซึ่งนะครับเราสามารถเอาไปขายได้เลยหรือว่าเอาไปใช้ได้เลยถ้าหากว่ามันไม่ตรงสายนะครับแล้วก็จะมีสถิติ damage สถิติรับ damage สถิติ heal ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครตายก็จะมีบอกหมดเลยนะครับก็เป็นการจบนะครับไม่สามารถลงต่อได้แล้วนอกจากว่าไปช่วยคนอื่นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับบ๊ายบาย